สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ ปกไม่ตรงนะครับ พูดอะไรกันครับเนี่ยก็คือเกม จี ที เอ ตอนนี้ผมไปเจออยู่ที่แอป TapTap นะครับ มีอยู่เกมหนึ่งนะครับ ชื่อ Gangster Mafia City คุณพระช่วย ผมเคยเล่นเกมนี้นานๆมาแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งโหลดแอป TapTap มานะ ว่าจะเล่นเกมมือถือสักหน่อยนะครับ พระเจ้าช่วย เกมมันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห นี่มัน จี ที เอ ห้า ชัดๆนะครับ มันจริงปะเนี่ย มันอยู่ในแอป Official ของแอป TapTap เลยนะอืมทำได้ไงครับเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะครับ นี่เลย มีเสื้อแบบนี้ด้วยนะครับ <laughs> เสื้อ เสื้อเหมือนทอมมี่ภาค Vice City เลยเนาะนี่เลยผมก็โหลดมาแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเล่นกันดูนะนี่ตอนนี้เราเข้าสู่เกมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหน้าโหลดเกมของมันนี่ เกมนี้มันบอกเลยนะ มันไม่เหมือนนะ แต่ว่ามันก็พอเล่นได้นะ มันก็สนุกดีนะอ่ะแล้วก็มีภารกิจให้เราเล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่เบื่อเลยแหละนะ ก็คือตัวเกมนี้มันสามารถที่จะแต่งตัวต่างๆ ได้นั่นแหละนะครับ แต่เราไม่มีตังค์นะเราไม่แต่งแล้วกันนะ เราเข้าไปเล่นเลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับอือหือนี่มันใช่ปะเนี่ยแล้วปรับภาพสวยสุดแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากันก่อนนี่เลยผมปรับสุดหมดแล้วนะภาพมันได้เท่านี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมี shop ให้เราด้วยนะครับ นี่มีของต่างๆนะ แบบนี้เลยว้าเฮ้ยมีดาบแบบนี้ด้วยนะครับดาบมีดโกนเขาเรียกว่าอย่างนั้นนี่แล้วก็มีกระทะเอาไว้ทอดไข่ แล้วมันจะหันข้างทำไมเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีค้อนปอนด้วยนะครับ นี่โอ้ยค้อนยักษ์โคตรเท่นี่เลย skin มันโคตรเยอะเลยนะครับ มันจะมีเอ่อไอ้พวก skin พวกนี้นะครับแฟชั่นต่างๆพวกนี้นะ มันสามารถที่จะใช้เงินจริงได้ แล้วก็ใช้เงินในเกมได้นะครับ เงินในเกมก็ดูวิดีโอตรงนี้นะนี่ตรงมุมขวาบนนะครับเนี่ยดูทีเดียวได้ สองพันเลยนะครับ ซื้อได้หมดเลยนะนี่เลย อันนี้มันราคามันสูงนะสิบบาทก็มีว่ะเมื่อกี้เจ็ดร้อยเลยเหรอตัวนี้เจ็ดร้อยเลยนะทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอ <laughs> แล้วก็จะมีปืนด้วยนี่ไง ปืนตัวนี้เราเรามีแล้วนะในตัวนี่เลย แล้วก็จะมีปืนที่ต้องซื้อด้วยนะครับ เอาเพชรซื้อเหรอโอ้โหต้องซื้อต้องใช้เพชรซื้อนะครับ แล้วก็จะมีปืนแปลกๆแบบนี้ด้วยนะนี่ปืนนี่เหมือนเกมเอ่อออนไลน์เกมหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วก็มี อาร์ พี จี ด้วยอุ้ย อาร์ พี จี ฉลามว่ะว้าร้อยสิบห้าเลยเหรอเฮ้ยโอ้ปืนนี้โคตรเท่ว่ะโอ้นี่เกือบพันนะครับเก้าร้อยสามสิบหกเลยเหรอโคตรโหดยิงซื้อได้ปะเนี่ยเฮ้ยเขาบอกว่าซื้อไม่ได้ <laughs> แล้วก็จะมีเสื้อนี่ไงถ้าเราเบื่อนะก็เปลี่ยนเสื้อได้นะครับเนี่ยนี่เฮ้ยสามพันซื้อได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวซื้อแค่เสื้อแล้วกันนะเสื้อตัวไหนเราซื้อได้บ้างดูก่อนโอ้ยเสื้อสวยหมดเลยนะครับเนี่ยนี่เลยเสื้อตัวนี้สามพันอืม นี่ไง บางตัวเราก็ซื้อได้แล้วซื้อเสื้อแล้วกันนะ เรามีอยู่ห้าพันนะครับ มันดูตลกดีนะเดี๋ยวก็ได้อยู่นะอ่ะซื้อเลย นี่เราได้เสื้อตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีกางกงกางเกงด้วยนะ โอ้โหกางเกงโคตรเท่ นี่มีหลายตัวด้วยแหละ นี่เลย อ๋อ มีหมดนะครับ แล้วก็มีหัวใจด้วยเหรอ อาจจะเป็นแพ็คเหรอ อาจจะตายยากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีเกราะด้วยใส่เกราะด้วยด้วยกันนะ นี่เลย อ่ะ ตอนนี้เรามีของครบนะครับ วิธีใส่เกราะง่ายมาก กดไปที่เกราะสีฟ้านี่ไง แล้วก็จะกลายเป็นเกราะสีฟ้าไปนี่ครับ แล้วก็ออกไปทำภารกิจนี้ เดี๋ยวเราจะหารถสักคันแล้วกันนะครับ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกันสักภารกิจแล้วกันนะ เกมนี้เล่นง่าย ก็คือไอ้เกมนี้นะครับ มันจะมีรูปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสมอนะตัวนั้นแหละนะ เราวิ่งเข้าไปในสมอนะ ก็จะมีภารกิจให้เราทำนั่นเองครับ มาครับ นี่ตอนเราเล่นนะครับ มันก็จะมีเสียงเพลงด้วยนะ แล้วก็เปิดดูที่แมปนี่ ไปตรงนี้ครับ ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันใกล้ๆ นี่ขับรถ มีเสียงเพลงมันๆด้วยนะประเด็น นี่เลย <laughs> เฮ้ย ไปทางลัด ไปทางลัด เอามีคนโทรมา รับสายหน่อย นี่มีงานให้ทำเพื่อน อ้าว เหมือนเกม จี ที เอ fan-made เนาะ แต่ก็เป็น fan-made ที่ทำได้ดีนะ เอ้า ทำไมเราต้องมาหาตาลุงคนนี้อีกแล้ววะ ตาลุงคนนี้มันมี quest ให้เราทำตลอดเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย มีสาวด้วย ดูสาวหน่อย นี่ดูสาว ว้าว สาวสวยมาก อื้อหือ เธอจะไปไหนเนี่ย <laughs> เอ้า เจอฝาแฝดเธอว่ะอยู่ตรงนี้ นี่ไง หน้าตาเหมือนกันเดะ ก็คือในเกมนี้สาวสวยดีนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามารับ quest กับตาลุง เอ่อ เสื้อเขียวหน่อยๆแล้วกันนะครับ ไปลุงครับ มี quest อะไรให้ผมทำมาตรงนี้เหรอ อ่ะ มาดูกันครับ quest แรกของเรามันให้เราทำอะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนจะต้องไปจัดการเหยื่อใช่ไหมผมเห็นแวบๆเมื่อกี้มันคุยกัน นี่ไง ขับมาตรงนี้ แล้วก็ลงรถ จัดการมันเพื่อนมันเป็นอีกแก๊งหนึ่งที่ไม่คาดคิด เอาปืนยิงมันเลยเหรอทำไมโหดจัง นี่มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็กดไปที่ปืนนะครับ แล้วก็ยิงเลย นี่ นี่ โอ้โห ยิงเข้าไป เฮ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังมีคนยิงเราว่ะ เอ้า ไอ้คนนี้ตาลุง เอาไอ้ลุงคนนี้มันล่อเรามาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย เอ้า ลุง ทำไมทำกับเราอย่างนี้ โอ้ย เกมนี้บอกเลยว่า เอาเดี๋ยวลุง ลุงทำไมนอนแบบหลังหักขนาดนี้ เกมนี้มันหักหลังกันด้วยนะครับ คนจ้างล่อเรามาฆ่าประเด็น นี่ นายต้องรีบออกไปจากตรงนี้แล้ว แล้วก็ระวังด้วย เฮ้ย มันจะให้เราไปต่อวะ ไปตรงนั้นว่าร้อยห้าสิบกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปแล้วกันนะครับ นี่ขี้เกียจเดินป่ะ ร้อย ร้อยห้าสิบกว่าเมตรนะครับ นี่ อ๋อ เดี๋ยว <laughs> มาตรงนี้เหรอ ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย ขับมาครับ ขับมา อู้ เดี๋ยว เดี๋ยวรถไม่ดีเลย แจ็คสันเหรอ ให้เราเดินทางไปหาแจ็คสันว่ะ แจ็คสันอยู่ไหนวะเนี่ย แจ็คสันเพื่อนรักมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยวมีคนยิงด้วย อ๋อ มันบอกเราด้วยนะว่าถ้าสมมติว่าเราเจอกับพวกเสื้อม่วงนะ มันคนละแก๊งกับเรา มันก็จะยิงเรานั่นเองเนาะ เพราะว่าเราไปเปิดประเด็นกับมันก่อน อ๋อ เดี๋ยว กลับมาหาลุงเหรอ ยังไงเนี่ยลุง ลุงเพิ่งฆ่ากูไปเมื่อกี้ อะไรเนี่ย เฮ้ยเราได้ไอ้นี่มาเหรอ อ๋อไม่ได้ปืนนะ โอ้โหตกตกใจหมดนึกว่าให้ปืนฟรีแหมของดี เฮ้ยมีใครยิงมีคนยิง เอาไอ้นี่เสื้อม่วงก็ยิงเราเหรอเนี่ย โอ้ย ยิงกันทำไมเนี่ย <laughs> นี่ไงตรงนี้เหมือนจะมี up skill ด้วยนะ กลับมาที่บ้านแล้วก็รับภารกิจกันต่อ แปดร้อยกว่าเมตรเลยเหรอเนี่ย โอ้โห อย่างไกลเลยนะครับ นี่เลยอ่ะลองเล่นดูแล้วกันนะครับ เกมนี้ quest เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบทในเรื่องนี้นิดหน่อยๆด้วยนะครับ นี่ลองเล่นกันดูนะ <laughs> มันไม่ตรงปกนะผมว่า แต่มันก็เล่นได้อยู่นะ นี่ก็สนุกดีนะครับ มี quest ให้เราเล่นตลอด แล้วก็อัปเกรด แล้วก็มีพวก skin หรือว่าแฟชั่นต่างๆ ให้เราใส่ด้วยนั่นเองครับ นี่เราจะโดดทำไมเนี่ย อ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีเกมอะไรน่าหนุกเดี๋ยวเอามาแนะนำกันอีกนะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม นี่ถือปืนยิง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม